สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟนะคะ จะมาฝึกฝนตัวเองค่ะ ในการที่จะพูดนะคะ สื่อสารในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยกำลังทำอยู่บอกต่อในสิ่งที่ดีๆกับทุกคนนะคะ คือเราขั้นตอนแรกเลยก็คือตื่นขึ้นมาเราต้องขอบคุณตัวเองนะคะ จริงๆแล้วอ่ะการขอบคุณตัวเองอ่ะขอบคุณออกมาได้จากใจจริง แต่เราอาจจะไม่สามารถจำได้เนาะเราก็เลย ต้อง จดใส่กระดาษหรือใส่ไว้ในมือถือแล้วเราก็ อ่านมันทุกทุกทุกวันเหมือนเราพูดมันซ้ำๆอะค่ะ ขอบคุณผม ขอบคุณคิ้ว ขอบคุณตา ขอบคุณหน้า ขอบคุณ ผิวที่นุ่มนวล ขอบคุณ ปากที่ แสนสวย ขอบคุณฟัน ขอบคุณจมูก ขอบคุณตา ขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย ขอบคุณทุกอณูเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ และ มันจะเป็นวันที่เริ่มต้นสิ่งดีๆได้ แล้วก็มันจะทำให้ทั้งวันของเรานะคะ มีแต่ สิ่งที่ดีๆเข้ามา มันจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา ดังนั้นคืออยากให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกฝนกันดูนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ตื่นเลยตื่นแล้วพูดเลย หรือว่าตื่นอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาพูดกับตัวเองนะคะ เพื่อที่ เริ่มต้นวันดีๆเนาะ สิ่งแรกที่กิฟอยากจะถ่ายทอดก็คือการขอบคุณ ดังนั้นยิ่งขอบคุณสิ่งใดสิ่งนั้นยิ่งขยายใหญ่ขึ้น ยิ่งขอบคุณสิ่งใดสิ่งนั้นยิ่งจะดีมากขึ้นเพิ่มขึ้น ให้ทุกคนลองทำดูกันนะคะ วันนี้ Tipwaree ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ